สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แขกก็จะพาเด็กๆ มาปั๊มทรายสีเป็นรูปฟักทองกันนะคะ เราจะเริ่มจากทรายสีชมพูก่อนค่ะ
Pink.
สีชมพู
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาซ่อนไว้ วางข้างหลังใครให้ไล่ตีก้น วิ่งล้อมรอบวง วิ่งอลวน ระวังจะโดนตีก้น วิ่งหนีให้ไว หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
โอ้โห
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ได้ฟักทองสีชมพูลูกที่หนึ่งเอ๊ะทำไมฟักทองหน้าตาแปลกจังเลยคะเด็กๆ
ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
Yellow.
สีเหลือง
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาซ่อนไว้ วางข้างหลังใครให้ไล่ตีก้น วิ่งล้อมรอบวง วิ่งอลวน ระวังจะโดนตีก้น วิ่งหนีให้ไว หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
ว้าวได้ฟักทองลูกที่สองแล้วค่ะ
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
Hello. Hello.
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
Purple.
สีม่วง
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาซ่อนไว้ วางข้างหลังใครให้ไล่ ตีก้น วิ่งล้อมรอบวง วิ่งอลวน ระวังจะโดนตีก้น วิ่งหนีให้ไว มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ ฉันจะตีก้นเธอ
โอ้โหฟักทองลูกที่สามสีม่วง
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้ นู่นไว้นี่
Hi there.
ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้าง
Light blue.
สีฟ้า
หลังไว้นู่นไว้นี่ ฉันจะตีก้นเธอ
กบตัวเขียวเล่นอยู่กลางฝน กระโดดซุกซนเล่นบนใบบัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวกระโดดไปทั่วไล่กินแมลง อบอบเจ้ากบดีใจ กระโดดร้องไป อบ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 
โอ้โหฟักทองลูกที่สี่สีน้ำเงิน
อบอบอบเจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไป
Hi. Hi.
อบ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 
Orange.
สีส้ม กบตัวเขียวเล่นอยู่กลางฝน กระโดดซุกซนเล่นบนใบบัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวกระโดดไปทั่วไล่กินแมลง อบอบเจ้ากบดีใจ กระโดดร้องไป อบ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 เจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไป อบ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 
ว้าว ฟักทองลูกที่ห้าสีส้ม
อบเจ้ากบดีใจ กระโดดร้องไป อบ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 เจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไป
Brown.
อบอบอบ
สีน้ำตาล
อบอบ สระในภาษาไทย มีสามสิบสองตัว ต้องจำให้ได้ทุกตัวสามสิบสองตัวสระของไทย สระอะสระอาสระอิในลองท่องสิจะจำได้ไหม สระอีสระอึนั่นไงจำเสียงเอาไว้ว่าเรียงต่าง
ว้าวฟักทองลูกที่หกสีน้ำตาล
สระอือสระอูและสระอูใครๆก็รู้เพราะจำกันง่ายสระเอสระเอนั่นไง
สุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆ คลิปนี้เราก็ได้ฟักทองหกลูกหกสี
จำกัน ได้ไหมจำได้หรือเปล่า
คลิปหน้าเรามาฝึกทำกันอีกนะคะ คลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สระเอและสระเอ แม่แม่แม่สระเอสินั่นสระโอสระโอก็สำคัญจำกันให้มั่นสระของ